มาชม พริกสุดทนครับผ่านหน้าแล้ง สองสามเดือนที่ผ่านมา ไม่ค่อยมีฝนนานๆจะตกสักครั้งก็แค่ดินเปียก แล้วก็ร้อนอีก แต่ต้นนี้ ที่ขึ้นมาเองก็ยังทนได้ครับ น้ำก็ไม่มีจะลดเพราะน้ำเค็ม เป็นพริกหอมครับ แตกยอด มาใหม่ไม่ตายครับ พร้อมกับมีผลสุกบ้าง ผลเขียวๆบ้าง มาเจอฝนเมื่อสองวันก่อนก็เลยเริ่มฟื้น จากที่ว่ากิ่งเริ่มจะเหี่ยวแห้งไป สังเกตครับ กิ่งมีเหี่ยวแห้ง ก่อนนั้นเกือบตายแต่ตอนนี้ฟื้นใหม่แล้วครับ มีผลสุกบ้าง สองสามวัน ถ้ามีฝนอีก เขาก็คงจะฟื้นแตกใบใหม่ได้ เสียดายที่น้ำในบ่อเค็มครับ